เราก็หาสิ่งที่ยาก ให้มันง่ายขึ้นในอีกอย่าง ที่จะได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ของง่าย บาลีก็เขียนไว้ว่า กิจฉังมนุษย์ สธรรมสวนัง ถ้าไม่ครบอย่างสองอย่างที่เล่ามาให้ก่อนวันนี้ก็ไม่ได้ฟัง อันนี้มันยากไปเกินนั้นบางกับบางกันเนี่ย ไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกเลย ฉะนั้นเรามาพร้อมทุกอย่าง ตั้งใจมาบวช ถือว่าง่าย แล้วที่ได้มาสอน เทศสอนนาค ก็มีนิทานเล่ามา ว่าพระภิกษุสงฆ์ไปบวช นาคเกิดศรัทธา อยากบวชในพุทธศาสนา ไม่รู้จะทำยังไง เขาเข้าบวชก็แปลงกายเป็นมนุษย์ เข้าไปบวช คนก็ไม่รู้ว่าเป็นนาค ใครก็ไม่รู้เป็นพระแล้วคนก็ยังไม่รู้ ที่คำพูดที่ว่าเมื่อกี้นี้นะนัตติกัมมังสมาพลัง แรงของกรรม ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานหรือว่าเกิดในนาคพุทธ แถมก็ไปบวช พอดีก็เลยไปอยู่กุฏิกับภิกษุสงฆ์อีกรูปหนึ่ง อยู่กุฏิเดียวกัน นอนห้องเดียวกัน พอตอนนอนหลับไปนี่ พระภิกษุที่เป็นมนุษย์ มีจิตในพระพุทธศาสนาเต็มร้อย ก็ไปทำธุระลงมา จากกุฏิ ไอ้เจ้านาค ก็หลับไหล ลืมตัวนอนเพลิน กลายเป็นงูใหญ่เต็มห้องหมด พระภิกษุนั่นมาก็ตกใจก็ถาม พอถูกถามก็กลายไปเป็นมนุษย์มาเป็นพระ เรื่องราวก็ไปถึงพระศาสดา ก็ไปถามกันไต่เรื่องไต่สวนเรื่องราวก็เข้าใจ ว่าเป็นนาค แต่อยากบวชในพุทธศาสนา พระองค์ก็คงแสดงพระธรรมเทศนาในจุลกถา วัตถุกถา ก็เข้าใจ กับเสียใจร้องไห้พระพุทธเจ้าที่แจงให้ฟังทุกเรื่องที่เป็นมา นาคนั่นก็เลยขอว่าถ้ามีการ อุปสมบท บรรพชา ก็ขอให้มีชื่อ ของข้าพเจ้าด้วยพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาต ฉะนั้นในนิทานเรื่องนี้ก็ทำจะมองให้เราเห็นว่า ความจริงที่แท้จริงลึกๆแม้แต่ ไม่เป็นมนุษย์ก็ยังอยากบวช พอเรามาบวชก็เลยอาศัยตรงนี้ เพื่อ เป็นคำขอจากนาคไว้ ให้ได้เข้าบวชร่วมทุกครั้งไป ก็เลยเรียกว่าพ่อนาค ที่ท่านอาจารย์ชุมพรนิเทศ สอนนาค ใจความก็มาตรงนี้ อาตมาเองก็ สุขภาพ ไม่ค่อยดี พยายามดูหนังสือนิทานเรื่องโน้นเรื่องนี้ไว้ แต่อยากให้นาคเข้าใจลึกๆการเกิดไม่ใช่ของง่าย บางทีพอเป็นต่อมขึ้นมา วิญญาณจะมาปฏิสนธินี่ไหลออกมาเฉยๆก็มี เราก็คงจะเข้าใจว่าเรามาแบบนี้ได้อย่างนี้เป็นบุญแล้ว บุญอย่างไรแม้แต่ภรรยาก็ไม่ห้ามแสดงว่าเป็นคู่บารมีคู่ชีวิต เมื่อมาบวชแล้วเป็นพระแล้วได้เข้าใจในการอบรมบ่มนิสัยในการเป็นนาคที่จะไป อุปสมบทในวันพรุ่งนี้เราก็ต้องนึกถึง คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่หลวงตาหรือหลวงปู่ วัดป่าศาลาเขียวนำมาแสดงให้ฟัง เมื่อเราเข้าใจกฎเกณฑ์ชีวิตที่แท้จริงแล้ว จิตใจก็จะเยือกเย็น นิสัยที่เคยทำ แต่ละคนแต่ละรูปแต่ละนามที่นั่งอยู่นี่ มันมีทั้งดีและไม่ดีเราก็จะได้เข้าใจ เลือกเฟ้นเอาสิ่งที่ดีงาม ไปพัฒนา ส่วนที่เหลือ เดี๋ยวนี้ก็เข้ามา50 60แล้ว เพิ่งได้ทำ แต่ถ้าเราปรงใจเป็นไปได้ มีเงินประมาณสัก12 ล้านยกให้ภรรยาให้ลูกให้เต้า ไม่บวชไม่สึกเลยก็ดี ตั้งจิตอธิษฐานว่ากลัวมันถูกหวย ไปบอกภรรยานะฉันไม่แจ้งลูกมาก็อย่างนี้อย่างนี้นะมีสมบัติไว้ให้แล้ว ฉันไม่สึกได้ไหมเพราะแต่หลวงปู่ก็ภาวนาให้ถูกนะ12 ล้าน ให้เข้าใจ แล้วพ่อแม่จะรู้ข่าวไหมในบ้านรู้ ทำไมจะไม่รู้ แล้วจะอนุโมทนาไหมต้องอนุโมทนา เพราะว่าสิ่งที่เรามาทั้งหมดมันหายากจริงๆไม่ใช่โดยง่าย แถวนี้ ขอนแก่น เทศก็ไม่ให้เทศ มาใหม่ๆจะทำบุญให้พระใหม่ก็ไม่ให้ทำ